some new Welcome back to my YouTube channel in this video We're taking a detailed look at the 2025 Chevrolet Colorado. A midsize truck that continues to rise the bar with its bold design, modern interior, impressive performance, and competitive pricing. The 2025 model brings a refined g g e d n e s s t a u c h hard to ignore. Starting with the exterior, the Colorado has a strong, aggressive stance. Its wide front grille and sharp led headlights give it a commanding road presence. The s c o u t e d hood and pronoun rear c h e s add to its muscular appearance. While the C-shaped lighting signature b r i n g a modern touch. Higher trim l i g h the t ZR2 f e a t u r e o f r o a d enhancement, including a lifted suspension, skid plate, and 33-inch all-terrain t i r e From the base model to the r u p t o r ZR2. เดอะโคโลราโดลุกเพื่อโพสต์ฟูลแอนด์เรดดี้สำหรับแอคชั่นอินไซด์เดอะสองพันยี่สิบห้าโคโลราโดเซอร์ไพร์ตวิดเอไฮคุณิตี้เคบินดีไซน์เชฟโรเลตโฟกัสออนแมคคิงเดอะอินเทอร์ i เอโบดฟังชั่นแนลแอนด์คอมฟอร์ทเบิร์ลเดอะแดชบอร์ดอีสต์ดรีเวอร์โฟกัสฟีเจอริงแอนด์สิบเอ็ดจุดสามอินทัชสกรีนเอสเตนดาร์ดวิดไวร์เลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้แอนด์แปดอินดิจิทัลเกตคลัสเตอร์เอสเอเท็กซาวิววิเบร์แมทเทอเรียลคุณิตี้อีสต์ ด้วยดีอาร์เปอร์โมเดลออฟเฟอริงเลเทอร์ทรีเมจซีดแอนด์ซอฟท์ทัสเซอร์เฟสสเตอร์จ์ได้สมาร์ทลีเลทเอาท์แอนด์เดอะเรซีดจัดให้พื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารอีกสองคนทำให้รถคันนี้ใช้งานได้จริงสำหรับทั้งคนทำงานและครอบครัวภายใต้หลังคารุ่น2025คลอโรเรดอสยูสเอ2.7ลิตรเทอร์โบชาร์ค4สูบเอนจินพร้อมให้เลือกใน3ระดับพลัง เดอะเบดเวอร์ชันพุทส์เอาท์สองร้อยสามสิบเจ็ดพัสด์พาวเวอร์วายเดอะมิดเบลดจูนออฟเฟอร์สามร้อยสิบพัสด์พาวเวอร์และสามร้อยเก้าสิบปอนด์ฟีดออฟทอร์เดอะไฮออพต์เวอร์ชันเฟ้าอินเพอร์ฟอร์แมนทรีมพัชเชสเอาท์เดอะเซมพัสด์พาวเวอร์บัดบูสทอร์กทูสี่ร้อยสามสิบปอนด์ฟีดออลเอนจินอาร์แพวิดแอนด์แปดสปีดออโตเมติกทรานสミชัน วิดอัพท like ูเจ็ดพันเจ็ดร้อยปอนด์ออฟทอยน์แคปซิตี้และสตรองออฟโรดเพอร์ฟอร์แมนต์อินทรีมไลท์เดอะซัตอาร์สองเดอะโคโลราโดอีสต์โมเดลคาร์บะเบลใน demanding สิติวเอชชันไพรซิ่งสตาร์ทราวสามหมื่นหนึ่งพันดอลลาร์สำหรับเดอะเบย์ W T ทรีมเดอะ L T และเทรลบอสแอดมอลฟีเจอร์และคับอุป ILITY ในเดอะมิดโลดสามหมื่นดอลลาร์และสี่หมื่นดอลลาร์เดอะซัตเจ็ดสิบเอ็ดออฟเฟอร์เอบาลานซ์ออฟพรีเมียมฟีเจอร์และระดับเลสวายเดอะท็อปเทียร์ซัตอาร์สองสตาร์ทอินเดอะโลห์ห้าหม แอนยูเทลิตี้เดอสองพันยี่สิบห้าโคโลราโดอีสต์แอสตรองคอนเทนเดอร์ในเดอะมิดไซด์ทรัคเซกเมนต์